ใกล้ถึงวันเลือกตั้งเข้ามาทุกทีแล้วค่ะแต่ว่าคุณผู้ชมทราบหรือไม่คะว่าเพราะเหตุใดประเทศไทยจึงต้องมีสภาผู้แทนราษฎรนั่นก็เพราะว่าตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยภายใต้การปกครองในระบอบประชาธิปไตยอำนาจอธิปไตยต้องเป็นของปวงชนชาวไทยค่ะแต่ว่าด้วยจำนวนประชากรที่มีมากมายหลายสิบล้านคนทำให้การใช้อำนาจโดยตรงจากประชาชนทุกคนเป็นไปได้ยากในทางปฏิบัติสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจึงทำหน้าที่เป็นผู้รับมอบอำนาจแล้วก็ใช้อำนาจนิติบัญญัติแทนประชาชนค่ะผ่านหลักการทำหน้าที่3ประการด้วยกันประการแรกคือการตรากฎหมายซึ่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมีบทบาทโดยตรงในการพิจารณาร่างกฎหมายต่างๆที่จะนำมาบังคับใช้กับคนทั้งประเทศเพื่อจัดระเบียบสังคมคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนและก็ตอบสนองต่อความเปลี่ยนแปลงของโลกค่ะ ประการที่2คือการควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินด้วยการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลผ่านกลไกต่างๆของสภาผู้แทนราษฎรเองไม่ว่าจะเป็นการตั้งกระทู้ถามอภิปรายไม่ไว้วางใจรวมไปถึงการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณค่ะเพื่อที่จะให้มั่นใจว่าภาษีของประชาชนทุกบาททุกสตางค์จะถูกนำไปใช้อย่างโปร่งใสตรวจสอบได้และมีประสิทธิภาพค่ะ ประการสุดท้ายในเรื่องของรัฐศาสตร์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทำหน้าที่เป็นตัวกลางเชื่อมโยงการเมืองสะท้อนปัญหาความต้องการความเดือดร้อนจากภาคประชาชนในแต่ละพื้นที่เข้าสู่ระบบรัฐสภาเพื่อที่จะผลักดันให้เกิดการแก้ไขเชิงนโยบายระดับประเทศสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจึงไม่เพียงเป็นตัวแทนของเขตเลือกตั้งนั้นๆนะคะแต่จะเป็นฟันเฟืองสำคัญค่ะในการรักษาสมดุลอำนาจอธิปไตยตลอดจนเป็นผู้เปลี่ยนเสียงประชาชนให้กลายเป็นกฎหมายและนโยบายในการขับเคลื่อนประเทศให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างยั่งยืนค่ะ